มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครู เป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอารีย์ วาจาสิทธิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านถนนโพ ครูดีใจที่เป็นครูเพราะอาชีพครูเป็นการพัฒนาเด็ก ให้เด็กได้มีความรู้โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ครูอยู่เนี่ย นะคะครูได้พัฒนาเด็กได้เด็กเจริญเติบโตภายเด็กเรียนจบแล้วมีการมีงานทำ กลับมาหาครูมาบอกครูว่าฮะ หนูสอบนู้นได้นี้ได้หนูได้ทำงานนะคะ ครูก็ประทับใจนะ แล้วต่อไปนี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคน ตั้งใจเรียน
แห่งรัก
นะคะ แล้วก็หนูก็จะประสบความสำเร็จมุ่งมั่น
ดาวนับล้านดวง
นะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
นะคะ
ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์